ซิดซิดแล้วเอาซาเล้งมานี่มั้งเอาซาเล้งมาให้พี่ลี่ใส่ของอ่ะซาเล้งมีไหมต้มปลาเมื่อคืนเขากินปลา
น้ำมีอย่างมันคือหยดลง
น้ำทอหัวไปเพื่อจะไปก่อนบ่ล่ะถาแป๊บนึงนะป่ะหรือว่าสิไอ้ก้อนกับอะไรเด้อย่านเด็กหน่อยมันสานะอืมหนูกำลังล้างสิแล้วหรอมั้ง
โอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ย
กันกันเลย
โพดโพยลีเนาะมุเจ้านี่เนาะบ่ได้สิงบ่เอาสิงเขาบ่ได้เอารถไปบ้านเลย
กินปลาทู อืมเด็กน้อยเอาไปเกี่ยวอ้อยตัดอ้อย
ไปกับแม่ เออ <laughs> สาวห่าวสาวห่าว
เดี๋ยว ถ่าผู้ใดอะ
คือบ่อาบนี่เลยมันแก่บ่ทันได้
เออได้อยู่
พี่เลียวตะกร้าใส่รถซาเล้ง
เดี๋ยวตุนเสบียงให้เด็กน้อยอยู่นั่นเต็มนั่นล่ะจูนว่างานเข้านะจูนว่านี่
อืม
แต่มันก็ขี่ได้เด้มื้อนั้นน่ะพอเดี๋ยวพอเดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวอืม
เดินทางข้าง เอามัดปากแล้วก็ตรงนี้
อืมเดี๋ยวแบมเตรียมเสบียงให้ลูกๆอยู่นะครับ
รอสาวนาโน่กันดาวป้าพี่บัวคือกินกล้วยคำใหญ่เลยพี่ซาเล้งคันนู้นนะ
วางมือเด้อ ที่จะมาช่วยครับ แบบมันใส่มีนี่ก็ได้ ให้พี่ลี่ใส่นะครับพี่ลี่ใช้ได้เหรอ เดี๋ยวให้แบมใช้ดีกว่าแบมใช้ทันดีกว่า เฮ้ย
ของเฮามัน
มันมันบ่แห้งดอกแต่ว่าสั่งหลาย
มันตากแดด
เออ
แดดมันแห้งซำใด
เอาไหวว่านั่นไหวว่านั่น
นาโน่ไหวบ่มื้อนี้ฮะ ไหวบ่ไหว ดาวดึงหางไว้เลยเด้อดาว
พอซอยเบิ่งเข้าหนึ่งนะ <laughs> ผมซื้อกล่องอยู่ เออ เออ
ชวนแล้วชวนแล้วเอิ้นแล้ว บ่ฮู้ในเล่า
ซอยเอาน้ำฉีดให้น้องนะ ป้าแต่ขอไหมวะฮะ ฮะจูน แต่ขอไหมวะ
นี่ไงเริ่มจะเอาตะขอมาบอก
โอ้
โอ้สร้างตัวซ้ำๆมึงใส่ตะขอทำอีหยังนี่ คือเจ้าของค่ะ
เฮ้ยจะฉีดเองเรื่องไหน
ของเขามีแต่ตะขอยังไงแม่ลูกซื้อนั่นจะเอาอยู่บ่นั่นตะขอแม่
อ่ะเบิ่งเอาเด้อ
ฮะเสือ
ครับ
แม่ลูกซื้อนั่นจะเอาอยู่บ่เบิ่งตะขอลุงเงินเบิ่ง ดาว
คันว่าสร้างแลนก็สิ
เอาไปอยู่ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าตะขอใหญ่น่ะมันเกะกะเอาไปก็บ่ได้ใส่มัน้พกยากตะขอน้อยเอาใส่ยามแล้วก็แล้ว
เอาอยู่ โอ ไห โอ้ย ดาวไอ้ดาวพอกันดิเออ เป็นเอาสั่งงาอยู่เนาะ
เอาสร้างเอาอยู่เนาะเบิ่ง
สั่งงาเลยดิ สั่งงาหน่อยนี่แหละนะไอ้ เกาะงา ให้ช่วยดอกบัวหน่อยเจียว
สาวนาโน่ใส่ชุดงามบ่ใส่ชุดงามคือสิเปิดเนาะ
มันบ่ทันใส่ได้ <laughs> อย่ามันตื่น
ใส่ชุดหนักแหมใส่ชุดหนักที่พี่อุ้มบุญใส่แหมใส่กูกระดาวคือสิเป็นตาช่างมาตะงงอยู่ที่เนาะ
เออ ให้บัวบัวจิกบัวจิกบัว
เอาไป ยังไม่เคยอ่ะอ่ะเอาไปกินได้
เออ โอ้บานนี้วุ่นวายเลยครับ เตรียมเมลอนไปแล้วครับให้เด็กๆ เอฟ ซี บอกแต่ขอตาเลื่อนเป็นตาหยาดเนาะ
โอ้แต่ขอตะเลิ่นเป็นตะยานน้องเขาว่าอีกทีวะ
อืมแบมขอหนึ่งอัน
ย่านบ่ละดาวถามดาวเบิ่งย่านบ่
เออ
อะไรย่านตะขอบ่
โอ้ อิหยังนี่ โอ้ <laughs> โอ้ไปไปไปแบบนี้ก็ได้เอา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  โอ้ อิหยังนี่ บ่ต้องอาบสิดีกว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากเล่นก่อน เออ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  โอ้ อิหยังนี่โน่เอ้ยโน่เอ้ย ปลาดอกบัวโลด อืม แต่ขอมันยาวเกินนะพี่น้องเอ้ยแล้วเขาจะออกจากใดดี ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ พวกเด็กดื้อเนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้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  เออ <laughs> พูดแล้วบอกว่าไหนปากไม่ออกพูดไม่ได้นะครับ พูดไม่ได้ปากไม่ออก
พี่บัวใส่ชุดหล่อนะ
เออโน่เลนดินละ
สาวนาโน อาบน้ำแล้วคือเป็นสภาพนั้นละ
เรียกว่าอยู่
เบิ้งว่ะ อ่า
เออ
สาวนาโนอาบน้ำแล้วทำไมเป็นสภาพนั้นล่ะ
เออพี่ลีเร่งมือหน่อย ให้ ให้ ให้เฉิมไปใส่วะ
พี่ชื่นต้องปลอดภัยใช่ไหม ต้องใส่หนังประคับใช่ไหม
ได้ครับ บอกมีพี่บัวเป็นไอดอล
จูนเอ้ยมันต้องอาบน้ำดอกนาโนอาบให้ก็ได้บุญเบิ้ง
เสื้อดิ
คุณละพุ่น
จูนบอกงานสั่งอะ
พี่จูนมาคือเฮ็ดบาปพี่แท้นาโนว่าสันว่า
<laughs> เออ คักก็เก้าอีกพี่น้องพูดอ่ะพูดอ่ะเออ
คิดว่าอาบกันนี้ไป
พูดอ่ะ ตามภาษาเด็กนะ
เร่งมือพี่ดีเร่งมือ
เอาเสื้อให้อยู่ครับเสื้อมาห่อม อืมก็มันไม่แนว ผู้สาวซ่า นะ
ไม่มีทำ ฉันจะรู้ค่ะ
อืม
ให้เด็กๆไปกินที่วัด โอ้พี่สิทธิ์คือขยันทว่าเก็บขยะ
แบมแบมขี่ซาเล้งไปไหนบ่ เออไปกับพี่ลี่อ่ะ เดี๋ยวบอกเสียมันเก็บหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวหรือเฉิมเดี๋ยวเดี๋ยว ไปโทรหาเฉิมก่อน ก็สั่นตามไปรถให้เด้อเขาว่าแต่งตัวเสร็จตามไปรถให้เด้อ ในห้องจูน
เสร็จจริงๆเหรอพี่ลี เสร็จจริงๆนะ ระวังมือ
ระวังมือเด้อพี่ลี พี่ลีนี่ก็เร่งมือนะครับให้เด็กๆกิน บ่หอดสามนาทีดอกดิ มือคนนั้นมือคนนี้นะ เดี๋ยวว่าบุบบับบุบบับ
เดี๋ยว
ครับ
ลูกน้องหลายคนไปใส่เสียทีมงานบัวบานได้ไหมยังของงานเตเทีย
ใส่ ใส่อยู่นี่ใส่อยู่นี่ให้เขาใส่อยู่
ทีมงานบัวบานมา เอา น้องหลายเนาะ ดาว เรามากินน้ำร่วมสาบานกัน
ดู ขนาดจูนใส่เสื้อนะครับมือหนึ่งใส่อีกมือหนึ่งต้องจับช้างไว้
บัวแล้ว
บัว
แล้วก็น้องนาโน
ชื่อ ไอโน่วางงานสร้างแล้วคอย
ก็จะไปทำบุญใส่บาตรแล้วเรา
ดูฮะต้องให้พ่อใหญ่หมึก
เพื่อรอเพื่อนๆนะคะวันนี้
โอ้จับไว้นะ
เราจะรักกันตลอดไป
เออ
เฮ้ย ฟังพ่อไหมนี่ มากินน้ำร่วมสาบานกับพ่อจะไม่ดื้อ
อืมเนี่ย ใส่เลยใส่เลยเสือใส่เลย
มันจะไปที่หนามือตัวเด้ ทำมาได้คุ้มเลยเดี๋ยว
อันนั้นคน
เรามากินน้ำร่วมสาบานกันก่อน
คน เชิมเชิมไอ้ยกซอยพี่ลี่เนี่ยขี่ซาเล้งไปเลย
อย่านักวิ่ง
วุ่นวายหน่อยนะครับโลกๆหน่อยนะครับแถวนี้ เสร็จหมดแล้วครับเสร็จหมดแล้วเอาไงครับขบวน พร้อมหรือยัง ไม่เป็นไรห่วงแต่จูนนะครับ
ยืดก็ไปพูนค่ะ สาวหล่ะ
มีกี่อัน
วันนี้ลูกสาวหล่ะใส่ชุดใส่ชุดแบบบ่คือหมู่ค่ะ เพื่อนเว้ย
แจก โอ้ยชื่นเอ้ยแต่ละตัวชื่นปล่อยเกือบแล้วของใส่บาทเลย
พอแล้วตัวนั้นแม็กจะตลุกนะ
แล้วเสร็จแล้ว
พอแล้วพี่ลีพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยลืมหน้ากาก
มีอยู่มีมีให้อยู่
ขอหน้ากากแน่
เออให้เป็นเบิร์ดเลยมีหลายอัน
ใส่กระเป๋าเตรียมพร้อมเลย
เฮาเฮาอันหนึ่งก็บ่เป็นหรอก ให้เขาสั่ง เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอามาให้ลุงมีอยู่ ครับติดตามชมในคลิปต่อไปกำลังจะตั้งขบวนเดินไปแล้วครับ โอ้โหดู ฝั่งนู้นหมุนโอกโลกเลยผม สวัสดีครับ